สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนรับทรงผมฟรีนะคะ ให้เราเข้าแมปนะคะ แล้วก็รอมันโหลดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วพอเข้ามาก็ ให้เรานะคะเดินไปตามคลิปเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะเราหาไม่เจอนะคะ ก็เดินเดินไปตามเราเลยนะคะ ให้เราเข้าไปตรงนี้ค่ะที่มันมีทรงผมอันเนี้ย ให้เราเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะรอ 4 3 2 1 อะไรก็ จากนั้นก็รอมันโหลดนิดนึงนะคะ พอมันโหลดเสร็จก็จะเข้ามาตรงหน้านี้นะคะ ให้เราวิ่งวิ่งเก็บไปนะคะ ตรงแถบด้านล่างมันจะมีตัว S ถึงตัว F นะคะ ให้เราวิ่งจนกว่าแถบอันนั้นอะมันตัว S จะถึงตัว F นะคะ ก็เราก็วิ่งเก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ พอเก็บเสร็จแล้วก็มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองออกแมปไปดูนะคะว่าได้จริงไหมนะคะนี่ ได้จริงนะคะ ก็สามารถไปทำตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ